สวัสดีครับพบกับผมนะครับกิกกี้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับผมมาเบิ่งอันต้นสะแบงเนาะวันนี้เนาะ บ่แม่นยางนะนะครับที่จริงเป็นเฮ็ดแต่คือเฮ็ดคอนเทนต์นะครับเพื่อให้เข้าใจว่ายางหน้าสะแบงหลายๆต้นนี้มันเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับพุ่นถ้าต้นตาลอยู่พุ่นครับพุ่นต้นตาลเด้อ เห็นต้นตาลบ่ครับนั่นต้นตาล นะครับ แม่นต้นตาลบ่ครับ ต้นตาลหรือต้นมะพร้าวครับซอยกันเบิ่งเด้อ เบิ่งดีว่าต้นมะพร้าวนะครับเบิ่งดีๆมาครับมามาเดี๋ยวผมพามาเบิ่ง มาเบิ่ง ป่าสะแบงนะครับที่จริง ผมซื้อที่ตรงนี้เพื่อที่จะปลูกป่านั่นแหละครับเนาะไปครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งนะครับ นี่ครับเบิ่ง ธรรมชาติครับ นะครับธรรมชาติหากไม้หากสะแบงครับโอ้งามครับเนาะสะออนครับสะออน นะครับ แต่ก่อนผมเบิ่งคิดว่ากสิระดับดินก็สิอยู่ระดับนี้แหละนะครับเพราะว่า เพิ่นคือจิเฮ็ดหน้าเจ้าของเก่าเพิ่นก็เอาแมคโครมาลอกผมเบิ่งแล้วนะครับ เพราะนี่ครับเห็นเห็นหากไม้นะครับเดี๋ยวผมสิเอาแมคโครมาปั่นดินขึ้นมานะครับ นะ นี่คือความสวยงามครับ เห็ดกะเห็ดกะพอมีนะครับนะที่จริงเห็ดพอออกในโซนนี้แหละครับ ไปเดี๋ยวผมมาเบิ่งนี่ครับนี่ ซื้อ มีการมีห้อยตัดไปนะครับเสียดายครับเสียดายนะครับ บ่ท่านตัดไปตั้งหลายต้นครับนะ ดูนะครับเบิ้ง เนี่ยครับ เห็นบ่ครับนี่มีห้อยตัดครับห้อยตัดเบิ้งนี่ครับเห็ดก็มีนะครับนี่เห็ด อันนี้เห็ดเห็ดเบี้ยบ่นี่ เบี้ยบ่ครับเนาะเห็ดบ้านเจ้าเอิ้นเห็ดเบี้ยบ่เบี้ยนะครับเนาะเห็ดขี้ไก่เดียนดินะครับ นี่บ่เบี้ยครับเนาะเอาเป็นเชื้อเห็ดครับเนาะ เนาะ เนี่ยครับ เนี่ยผมเบิ้ง เห็นบ่ครับเนี่ยก็มีห้อยเพิ่นตัดไปนะครับเสียดายครับนะเสียดาย ทับสั้นก็สิเป็นอุโมงค์สวยๆครับเนาะการเห็นคุณค่าบ่คือกันครับเนาะจังผมนี่ก็ คือผมโดยส่วนตัวผมนี่ผมฮักธรรมชาตินะครับอายุถึงอายุผมสิหน่อยแต่ว่าผมอยู่กับสิ่งตรงนี้มานะครับเนาะ ซึ่งผมอ่าอ่าออกแบบแล้วก็ขุดโคกหนองนานะครับแล้วก็เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้สวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็เสียดายครับส่วนสีใหญ่มากปานนี้ครับบ่รู้ว่าใช้เวลาจักปีนะครับนะผมว่าบ่ต่ำก็ ยี่สิบปีอะครับผมเบิ่งแล้วนะครับเพราะมันเป็นสะแบงไม้ป่า นะครับเสียดายครับเดี๋ยวเขาปลูกขึ้นไหมนะครับว่าเป็นหยังเอาเอา นะครับเสียดายครับเสียดายเดี๋ยวฟ้ายางเบิ่งครับ หลายต้นเลยครับเบิ่งครับ ตัดออกไปนะครับ เดี๋ยวสีบูรณะให้เป็นป่าไหมครับตรงนี้ในพื้นที่ อันนี้มันเดี๋ยวผมเบิ่งแล้วก็จะประมาณสองไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดป่าเป็นป่าสองไร่เลยครับเป็นไม้ป่าเบิดนะครับแต่หลักการปลูกก็คือเดี๋ยวเราต้องปลูกให้ อย่าสเปสปะนะครับก็ต้องมีพื้นที่ใส่สอยพร้อมนะครับ มีหลายๆต้นไม้ครับที่เห็นนะครับนะ ต้นคอย ต้นบักแต้ก็มีนะเห็นต้นบักแต้บ่ครับนะต้นบักแต้ใหญ่นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าต้นบักแต้ใหญ่เด้อครับเด้อภาษาไทย จากต้นนี้ยังผมกับบ่รู้คือกันนะครับนะต้นบักแต้บ่นะครับหรือมันต้นนี้ยังก็ว่ากันไป นะครับ เดี๋ยวฝากฝากติดตามเดี๋ยวฝากติดตามผลงานผมแปลงนี้หลังเก็บเกี่ยวข้าวนะครับเดี๋ยวผมจิมาขุดออกแบบขุดแล้วก็วางแผนที่จะปลูกต้นไม้ว่าต้องปลูกไปแนวใดนะครับผมจะลงนะครับไม้สัก พยุง ยางนานะครับคือไม้ป่านะครับไม้บักแต้บักคามงแล้วก็อีหยังสิลงให้เบิดเลยครับของ ของของไม้ป่าแต่ว่าสิจัดโซนจัดสวนผสมผสานกันเข้าไปนะครับ โซนนี้จะเน้นป่าครับเนาะ เห็นแบบนี้ก็ร่มรื่นครับ นะไปฝากติดตาม ผลงานผมทำนะครับเด้อกีกีสวนจันดีครับ ผมนะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับติดต่อ ติดตามที่เพจเฉลิมศิริทรัพย์นะครับช่อง YouTube เฉลิมศิริทรัพย์นะครับ Facebook นะครับกีกีสวนจันดีครับเนาะเขามาเบิงเขามาเบิงความรู้กันนะครับว่าตั้งแต่ผมเฮ็ดมาเนี่ยครับ เกือบ หกปีนะครับที่เฮ็ดตรงนี้มานะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมด้วยครับขอบคุณครับไปครับเดี๋ยวยังมานะครับบรรยากาศงาน